บีมาติกา ปาร์ตี้เบบี้ชาวเวอร์เฉลยได้ลูกสาวสมใจโฟกัสที่งานจัดสมฐานะมาดามแสนล้าน นักแสดงสาวบีมาติกาภรรยาสุดที่รักของนักธุรกิจแสนล้านทายาทแห่งตระกูลซัมมิทกรุ๊ป หลังจากประกาศข่าวดีรับปีมังกรทองว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่สอง มีน้องให้กับลูกชายคนโตน้องวินเซนต์ หลายคนนั้นก็ได้แสดงความยินดีกันไปแล้ว พร้อมกับบอกว่าท้องนี้คุณแม่ทั้งสวยและก็สดใสมากๆ เหมือนว่าจะได้ลูกสาว ล่าสุดบีมาติกานั้นก็ได้จัดปาร์ตี้เบบี้ชาวเวอร์เป็นการเฉลยเพศลูกคนที่สอง และสมใจคุณแม่เป็นที่สุดเลยล่ะค่ะ เพราะว่าได้ลูกสาวมาแต่งตัวสวยๆ ออกงานคู่กับคุณแม่แล้ว และในงานก็เป็นสีชมพูหวานแหววมากๆ ต้องบอกเลยค่ะว่าบรรยากาศนอกจากจะอบอุ่นแล้วก็ยังอลังการอีกด้วย เพราะภายในห้องจัดงานนั้นก็ยกเครื่องเล่นมาให้เด็กๆนั้นได้จอยกันแบบสนุกสนานเลยล่ะค่ะ เป็นงานที่น่ารักอบอุ่นและอลังการสมฐานะมาดามแสนล้านเป็นที่สุดเลยค่ะ ยังไงก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณแม่บีสมใจละค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ